ทุกคนเมื่อคืนนี้น้องบอสไลฟ์สดประมาณตี 2ตี 3นะ ไลฟ์สดแล้วก็พูดคุยกับแฟนคลับแบบน่ารักมาก ถามคำตอบคำเลยนะ <laughs> แล้วก็เฮ้ยเสื้อที่น้องใส่อะ น่ารักมากนะ ต้องไปดูนะ <laughs> แม่รวบรวมมาให้แล้วนะทุกคน แต่บางช็อตบางอะไรอย่างงี้แม่ก็ตัดออกนะ ก็อยากให้ทุกคนอะ คนที่ไม่ได้นอนดึกแล้วก็ไม่ได้ดูอะได้ชมนะ แต่มันก็จะยาวๆหน่อยนะ เพราะว่า <laughs> น้องก็ไลฟ์นานอยู่นะ แต่ก็สนุกแล้วก็ตอบทุกคำถามด้วยนะสำคัญตอบทุกคำถามไปดูกันค่ะทุกคน
สวัสดีครับ ปุ๊บ ปุ๊บ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะ ไหนๆเราก็เอาหัวคลุกฝุ่นแล้วนะครับ เราก็จะไปอาบน้ำนะครับ เราจะไปอาบน้ำแล้วก็เราก็จะนอนนะครับทุกคน พร้อมกันไหมจ้าพักผ่อนบ้างเดี๋ยวเราจะพร้อมเราจะนอนแล้วนะครับ ฝากทุกคนนะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้ดิฉันเนี่ยแหละ ทำคลิปเต้นลง เต้นไม่ไหวแล้วครับเหนื่อยครับ แล้วก็แผนพรุ่งนี้นะครับที่เรากำลังจะ ไปเขาเรียกว่า ที่เราจะ กลับกทมนะครับ พรุ่งนี้เราก็มีไลฟ์ตอน10 โมงแล้วก็ เราก็จะบินไปซาวเนาะแล้วก็จะไปเขาเรียกว่าพอไปซาวเสร็จเราก็จะเจอกันที่แอสการ์ดนะครับ วันที่10เสื้อหล่อคนสวยคืออะไรครับเนี่ย ฮานอย made in Thailand โอ้โหหน้ามีสิวเต็มเลยเนี่ย เสื้อสวย ไม่น่าใช่เสื้อครับ เข้าใจผิดหรือเปล่า ตุ๊กตาท่านหนึ่งเฮ้ยอย่าพึ่งเรายังไม่เป็น พี่ถ่ายรูปให้หน่อยดิ คนคนเสื้อ รูปเสื้อฮาวายคนในเสื้อสวยอะ อันนี้ก็ไม่ใช่นี่คุณยืนตรงนี้ให้หน่อย รูปเสื้อสวย รูปเสื้อสวยคือไงครับเนี่ย เสื้อซื้อได้ที่ไหนเป็นเสื้อที่ limited นะครับ ต้องบอกว่า มันเป็น limited เนาะก็ ไม่ได้รับทุกคนนะครับ เป็นแบบว่ามีกิจกรรมเนาะ ขอดูเสื้อ ทำไมครับ สวัสดีรอบดึกครับ ไหนดูข้างๆเดินกับใคร นี่ครับ ไม่มีนะครับ เกินหลบป้ายภาษาไทยก่อน หน้าเหมือนแฟนหนูฮะ ไปกับไผ่ baby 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 บีบี baby เบเบ <laughs> ทำหน้ายิ้มหวานๆนะครับ จะแคปลงหน้าจอ อะไรยิ้มหวานเลยเนี่ย ไปอีกไปอีก เดินอยู่แถวไหน ตอนนี้เราอยู่แถว กำลังจะข้ามไปในเมืองที่อยู่แถวโฮจิมินห์นะครับทุกคน ก็ตอนนี้อยู่กรุงฮานอยใช่ไหมเนี่ยเรากำลัง เดินทางข้ามไปฝั่งโฮจิมินห์ ครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับ ติดตามในช่องที่เป็น red นะครับ ผมสี red นะ เดี๋ยวจะลงคลิปแล้วนะครับ เงียบมาก ไม่มีรถวิ่งเลยใช่ครับ ต้องบอกว่าตอนกลางคืนเนี่ย ไม่มีรถวิ่งเลยที่เมืองเวียดนามนะครับ ใช่ครับ ไม่มีรถวิ่งเลย ใช่ครับ อ่ะ ก็แต่ว่าตอนนี้เราก็กำลังเดินอยู่ใน เดินกับใคร ไม่มีใครข้างกายนะครับ ผมไม่ได้เดินกับใครนะครับ เสื้อขอดูเสื้อคุณจะขอดูเสื้ออีกแล้วเหรอมีคนขอดูเสื้อไปแล้วนะ เอาละครับนี่นะครับ ไม่มีใครข้างกายเลยนะครับ เห็นไหมครับ ว่ามาเดินคนเดียวนะครับ คนในเสื้อน่ารัก คนไหนครับ ดีแล้วค่ะโสดก่อนดีกว่าใครบอกครับ ผมพูดตอนไหนครับ ใช่ครับ ผมไม่ได้พูดครับ คนข้างๆใคร ไม่มีนะครับ เดินไกลจัง เดินมันอยู่ที่ว่าเดินกับใครครับ คือถ้าเดินกับ คนข้างกาย ค้างค้างทำไมค้างแล้ว นอนดึกจัง เดี๋ยวเราก็จะเข้าไป sleeping มากันแล้วนะครับ สรุปเกี่ยวข้องอะไรกับคุณรำ ผมเป็นแดนเซอร์มาก่อนครับผม ผอมลงไหมจริงๆผมชั่งแล้วนะน้ำหนักเท่าเดิมนะ ผมก็คิดว่าอาจจะแบบว่า คิดว่าเรียกว่าไงดี คิดว่าตัวเองไม่ได้ เรียกว่าไง ไม่ได้ น่าจะอ้วนขึ้นด้วยนะทุกคนสวัสดีครับแม่ต้อยนอนยังครับ เสื้อสวยจริงๆนะใช่พี่เบิร์ดออกแบบเสื้อนะครับ สวยสวย เสื้อมีกี่ตัวทำขายไหมไม่ทราบครับแต่ไม่น่าจะเป็นการทำขายนะครับ อ่า ไม่ทราบว่าบอสสักที่ตัวไหมคะไม่มีครับผม มันคลีนมากครับทุกคนไม่ได้สักนะครับ ทำไมถึงผอมครับอ่า มันผอมเองครับ ตัวจริงเหรอมาจริงปะครับเนี่ยคุณโกหกผมปะครับเนี่ย คิ้วสวย ดูแลสุขภาพได้ครับเสื้อสวยจังผมบอกไปแล้วอยู่กับใครเหรอคะอยู่กับพี่ชายครับ เรียนเต้นอะไรมาคะเรียนเต้นอะไรมาเรียนเต้นฮิปฮอป popping locking waacking นะครับแล้วก็มีเฮาส์บ้างนิดหน่อยเฮาส์บ้างนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะหนีไปนอนกันแล้วนะครับกับ ฝันดีทุกคนนะครับตั้งแต่อยู่ผมทำงานตั้งแต่14 10 13 12 13 4 15ประมาณนะครับทุกคน Good night นะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย